กับท่านผู้ชมได้เห็นกันตรงนี้ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าคืออะไรนะครับผมนะครับ แต่ตอนนี้ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยดันกันหน่อยเด้อ ช่วยดันคนเข้ามาก่อนนะ เรียกทุกคนเข้ามาก่อนนะครับ เรียกทุกคนเข้ามานะ ช่วยทุกคนเรียกทุกคนเข้ามาก่อนนะครับผม ช่วยดันกันหน่อยนะ นี่นะครับผม มา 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 ทุกคนครับผม มาครับ มาครับ วันนี้เราตั้งเป้าไว้เอาแค่เท่าไหร่นะ วันนี้เราตั้งเป้าไว้เบื้องต้นเอาขอแค่ 200 บ้านพอ เอาแค่ 200 บ้านที่ได้แน่ๆในเบื้องต้นเท่านั้นพอ เพราะว่าสินค้าชิ้นนี้ราคา 149 บาท ราคา 149 บาทต่อ 1 กระปุกนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำยอดได้ถึงไหม ทุกอย่างจะไปได้ดีไหม แต่ว่าตอนนี้เคาะจอเคาะใจกันรัวๆก่อนเลยครับ เคาะจอเคาะใจกันรัวๆแล้วก็ฝากไปแชร์กันก่อนเลยนะครับผม สินค้าดีที่มีนำเสนอ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่เสื้อผมขาวขนาดนี้ ทุกอย่างมันดูคลีนขนาดนี้ เพราะว่าผมใช้นี่เลยครับ มิสซิสว้าวโปรไวท์ มิสซิสว้าวโปรไวท์ครับ จากแบรนด์ของมิสซิสว้าวผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับผม แล้วก็วันนี้มาฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ให้มาช่วยอุดหนุนกันนะครับ ขอแค่คนละ 1 กระปุกเท่านั้นก็พอ เอาไปลองใช้ดูก่อน สวัสดีคุณคนของใจด้วยนะครับ เอาไปลองใช้ดูก่อนนะครับผม เขาจะมีหลายราคามากๆเลย อย่างที่ผมเคยบอกสรรพคุณไว้ ผ้าขาวก็ใช้ดี ผ้าขาวยิ่งสะอาดเลยนะครับผม และผงของเขาเนี่ยเป็นสูตรแบบเข้มข้นนะครับ 1 ช้อนใช้ได้ต่อ 1 ช้อนเนี่ยใช้ผ้าได้ ใช้ 1 ช้อนต่อผ้า 24 ชิ้น 1 ช้อนต่อผ้า 24 ชิ้นนะครับ อันนี้ชี้แจงว่า 1 ช้อนต่อผ้า 24 ชิ้น แล้วกระปุกหนึ่งคุณคิดภาพว่าคุณจะใช้ได้มากได้นานแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำสินค้าชิ้นนี้เลยครับผม มิสซิสว้าวครับ มิสซิสว้าวก็คือมิสซิสว้าวโปรไวท์ ผงซักฟอกโปรไวท์ครับ และฝากทุกคนช่วยอุดหนุนกันด้วยกระปุกละ 149 บาท กระปุกหนึ่งนะครับ จากราคาปกติ 299 บาท แต่วันนี้กระปุกละ 149 บาทนะครับ ขนาดสุทธินะครับ 350 กรัมครับผมนะครับ เม็ดนะครับเป็นเม็ดออกซิเจนนะครับ เพื่อพลังซักฟอก คือการที่เราจะทำอะไรก็ตาม ถ้ามีเม็ดออกซิเจนเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เราซักฟอกได้ดีนะครับ แล้วก็เอนไซม์เพื่อขจัดคราบนะครับผม ขจัดคราบติดแน่นนะครับ คราบสกปรก และล้างกลิ่นในถังซักด้วยนะครับผม มีพลังขจัดคราบและลดกลิ่นอับ คือผมจะบอกทุกคนว่าผงซักฟอกตัวนี้ของมิสซิสว้าวเนี่ยเขามีผงซักฟอกที่เป็นเหมือนแบบว่าปกติอะเราจะไม่สามารถซักผ้ากลางคืนได้ แต่ผงซักฟอกตัวนี้ ผงซักฟอกตัวนี้ สามารถซักผ้ากลางคืนได้ และกลิ่นไม่อับ และราคาถูกด้วยในราคา 149 บาทเท่านั้นครับ 149 บาทเท่านั้นนะครับผม อยากเห็นซักผ้าโชว์ไหม ถ้าอยากเห็นซักผ้าโชว์ ขอ ขอออเดอร์ขึ้น 100 แรกก่อนเลย ตอนนี้ไป 16 แล้วครับผมทุกคนครับกดกันเลยครับคนละ 1 กระปุก เชื่อ daddy เชื่อ daddy รัก daddy เชื่อ daddy แล้วถ้าวันนี้ถึง 200 กระปุกเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังแล้วเดี๋ยวเต้นโชว์ด้วย โอเคป่ะ ของใช้ดีจริงๆทุกคน ของก็ใช้ดีจริงๆ นี่นี่นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ นี่นี่นี่ นี่ผงจะเป็นผงอย่างนี้เลย สิ่งสำคัญที่เราต้องการทุกวันนี้มีเก็บปลายทางไหมมีครับมีครับผมลองกดเข้าดูเลยครับ กดสั่งและกดยืนยันทุกคนคนจะเห็นระบบการจัดการเลยครับว่ามีเก็บปลายทางหรือเปล่า กดเข้าไปดูได้เลยครับผมวันนี้ขอแค่เอาเป็นว่า 200 บ้านเนี่ยคือ 200 บ้าน 200 บ้าน กดยืนยันคือจบ เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอทุกคน 200 บ้านกดยืนยันคือจบ 149 บาท เฉพาะไลน์นี้เท่านั้น ถ้าไปซื้อนอกไลน์299 บาท ราคาติดตามนี้เลย แต่เขาขายวันนี้ 149 บาทเท่านั้นครับ 149 บาทเท่านั้น เชื่อผม ผมการันตี 100%สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ขอให้ทุกคนซื้อกันเลยครับผมคนละ 1 ออเดอร์ มีเก็บปลายทางด้วยครับผมไปเก็บตังค์ที่หน้าบ้านเลย ไม่ต้องโอนตังค์จ่าย กดเลยครับ เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางครับผมนะครับมีเก็บปลายทางด้วยนะครับผมสินค้าอย่างนี้ต้องใช้นะครับจากแบรนด์ของมิสซิสวาวผู้สนับสนุนจากลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี และวันนี้ผมมาส่งต่อความสุขให้ท่านผู้ชม ถ้าเอางี้ ถ้าถึง 200 แล้ว 200 กดยืนยัน 200 บ้าน เอาตะกร้าลงแล้วคุยกันเรื่องอื่นต่อเลย อ่ะถ้า 200 ผงซักฟอกครับ อันนี้คือผงซักฟอกของแบรนด์มิสซิสวาวครับ ถ้าถึง 200 200 บ้าน ถึง 200 บ้านปุ๊บ แล้วกดเอาตะกร้าลงแล้วเรามาคุยเรื่องอื่นกัน กดไปไม่มีปลายทางแสดงว่าเป็นเฉพาะ user นะครับ เป็นเฉพาะ user นะครับผมงั้นต้องแบบจ่ายเงินนะครับ ตอนนี้ไป 66 แล้วครับทุกคนครับ อ่ะกดถ้าสมมติถึง 200 200 บ้าน 200 บ้านแล้วกดเนี้ย200 บ้านเลยนะครับ ได้เลยนะครับ และเขามีโปรด้วยทุกคน เขามีโปรจะแนะนำให้นะครับผม ถ้าหากแม้นว่านี่โปรหากแม้นว่าของผมนี่ เราจะไม่ทิ้ง character ตัวเอง หากแม้นว่า 1 กระปุกเนี่ยจะอยู่ที่ 149 บาท 3 กระปุกจะอยู่ที่ 399 บาท แต่หากแม้นว่านะตอนนี้เดี๋ยวเปิดคอมให้ดูเลย 1 กระปุก 149 บาท 3 กระปุก 399 บาท 5 กระปุก 599 บาท โอยกลังแบบเนี้ย24 กระปุก อยู่ที่ในราคา 1,999 บาท โคตรถูก โคตรถูก โคตรดี โคตรถูก โคตรดี และดีจริงด้วย แล้วมีคนใช้เยอะด้วย ผมแนะนำว่าให้ทุกคนใช้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณพี่สุขใจครับผม ผมแนะนำให้ทุกคนใช้เพราะว่าสินค้า มากๆนะครับผม FC ลองแล้วติดใจนะเนี่ยพี่น้ำตาล303กระปุกขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ101แล้วทุกคนครับ101นี่คือขอให้กดยืนยันทุกคนเลยได้ไหม101ในกดยืนยันทุกคนเลยได้ไหม มีโปรยกลังไหมครับใครจะยกลังสั่งได้เลยครับผมเลยเดี๋ยวซักผ้าโชว์เลยนี่ จะให้เห็นว่าถูกมากแม่ประนายไม่เคยใช้ผงซักฟอก คือผงซักฟอกเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการซักผ้านะครับทุกคนโอเคทุกวันนี้แบบน้ำเนี่ยมันก็ดีอันนี้มันเป็นแบบต้นฉบับแบบต้นฉบับคือความข้นต้นฉบับอยู่แล้วนะครับความข้นต้นฉบับนะครับผมแล้วมีกลิ่นหอมด้วยแล้วผมเชื่อว่าทุกคนทุกวันนี้การันตี 100% นะไม่ว่าใครก็ตามที่ทำงานทุกวันนี้เราสั่งยกลังเรียบร้อยขอบคุณคุณยายครับขอบคุณครับขอให้ใช้อย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ซักผ้าได้ทุกตอนผมถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นผมเนี่ยตอนนี้ยืนยันไปแล้ว20บ้านครับทุกคนครับตอนนี้มีกดสั่งเข้ามาในตะกร้า126แล้วนะครับขอให้ทุกคนกดสั่งและกดยืนยันกันหน่อยได้ไหมครับผมกดสั่งและกดยืนยันกันเลยนะกดสั่งและกดยืนยันกันเลยนะครับผมนะครับแช่เสื้อนักเรียนดีมากค่ะใช่ครับขอบคุณครับคุณพี่มีมี่ครับผมนะครับสั่งแล้วโปร3ขอบคุณครับขอบคุณครับผมสั่งกันเลยทุกคนครับกดสั่งและกดยืนยันกันด้วยนะครับผมนะครับคือผมอ่ะเป็นลิเกแล้วเวลากลางวันของผมอ่ะนั่นคือการนอน แต่มันก็ต้องมีการซักผ้าใช่ป่ะบางผ้าบางตัวเราต้องซักเองวิธีของผมคือการที่ผมกลับมาจากงานผมต้องซักผ้าแต่มันมีน้อยอันมากที่ ผมเชื่อว่าน้ำยาที่เป็นยี่ห้อดีๆในทุกวันเนี่ยซักผ้าคืนยังมีกลิ่นเลยทุกคนยังมีกลิ่นอับเลยแต่ที่ผมเคยลองแล้ว อันเนี้ย ผมกลับมาจากงานปุ๊บตีหนึ่งตีสองบางทีตีสี่ด้วยผมใส่เครื่องปั่นแล้วผมก็ใส่ผงซักฟอกเข้าไปแล้วปั่นปั่นปั่นผมก็ไปอาบน้ำอะไรเสร็จสับปุ๊บพออาบน้ำอะไรเสร็จสับปุ๊บผมกลับมาเอาตากตื่นเช้ามากลิ่นหอมไม่มีกลิ่นอับเลยนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ลองเพราะว่าทุกคืนแล้วไม่มีกลิ่นอับอ่ะใครจะไปทำงานสู้แดดได้จริงปะใครจะไปทำงานสู้ความร้อนได้ ใช่ครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนสั่งนะครับตอนนี้อยากให้ทุกคนกดสั่งแล้วกดยืนยันกันเลยนะครับทุกคนครับกดสั่งแล้วกดยืนยันกันเลยนะครับกดสั่งแล้วกดยืนยันกันเลยเด้อนะครับผม สวัสดีครับเลียนแบบผมมาดีนะครับผมนะฮะ วันนี้ขอให้ถึง200บ้านแล้วกดยืนยันทุกบ้านนี่คือโอเคเลยนะต้องมีกดยืนยันทุกบ้านนะกดยืนยัน200บ้านนี่คือเอาตะกร้าลงเลยแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องบารมีโชว์ EP 2ที่ผ่านมาสวัสดีพี่กุ้งด้วยครับพี่กุ้งครับและมีสินค้าดีมานำเสนอครับและนี่คือผงซักฟอกของมิสซิสวาแบบเต็มที่เลยแล้วผงข้างในเขาเข้มข้นอย่างถึงที่สุดนะครับผมจากปกติราคา299บาทตอนนี้ราคาผมขายแค่149บาทเท่านั้นนะครับผมฝากด้วยนะครับพี่กุ้งนะครับผม ตอนนี้ทุกคนในบ้านบารมีหรือว่าศิลปินหรือว่าใครก็ตามนะครับบ้านบารมีใช้อันนี้ทุกคนเพราะว่าทุกคนมีหมดนะครับผมและมีโปรด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผม1กระปุกจะอยู่ที่149บาท3กระปุกจะอยู่ที่399บาท5กระปุกจะอยู่ที่599บาทครับและยกลัง ยกอยู่ที่ 1,999 บาทโคตรถูกโคตรดีครับ นะครับผมหอมจริงครับหอมจริงจะ200แล้วแต่200นี้200ต้องกดยืนยันทุกบ้านนะต้องกดยืนยันทุกบ้านนะทุกคนและถึงจะเอาตะกร้าลงนะดันครับทุกคนรับดันครับดันครับดันครับดัน ครับ ผมปักตะกร้าเรียบร้อยแล้วครับผมตะกร้าอยู่ในนี้ครับผมหอมจริงด้วยหอมจริงครับ เวลาที่ทุกคนรู้สึกว่า ทุกคน เนี่ยนะผมจะดมให้นะ ทุกคนรู้สึกทุกคนผมจะบอกว่ามันกลิ่นอะทุกวันนี้ผมเชื่อว่ากลิ่นหอมอะไรมันก็มีทั่วแหละ แต่กลิ่น clean clean นะหายากว่า เฮ้ยมันคือกลิ่นสะอาด และผมเชื่อว่าอันนี้คือใช่ ตอนนี้ยืนยัน 51 บ้านแล้วครับ ทุกคนครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ยืนยันกันด้วยครับ